สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชัดลำลูกกา และชัด BKL วันนี้ก็ มาคุยเรื่องข่าวดีกว่าครับ ข่าวน่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นฮะ ต่อส่วนรวม ต่อสังคมนะฮะไอ้เรื่องเหล้ายาปลาปิ้ง <laughs> ได้ดูข่าวไหมครับที่น้องคนหนึ่งที่กระดกเหล้าเพียวๆหนึ่งแบน ที่ตายไปนะครับ ร่างกายมันเหมือนรับไม่ทันครับ มันปรับสภาวะไม่ทัน เลยต้องเสียชีวิตนอนตายน่าจะ นอนแล้วก็ วูบไปนะ ก็น้องอะไรนะน้องแบงค์เลสเตอร์ ไอ้น้องคนนี้ก็ ขายพวงมาลัย แถว กลางถนนนะครับ ร้องเดินไปขายด้วยแถวกลางถนนด้วย ขายตามหมูกระทะอะไรตามร้านค้าอะไรพวกนี้ ร้องเพลงแรปนะครับแกร้องเพลงน้องร้องเพลงแรปจน โด่งดังนะครับ จริงๆน้องเขาโด่งดังมาจากที่เขาอ้างชื่อพจน์อานนท์ <laughs> ว่าจะเอาไปเล่นหนังรู้จักกับพจน์อานนท์อะไรประมาณนี้นะครับ แกก็เลยดังน้องแกก็เลยดังแกก็ไปออกข่าว ออกรายการ ขอโทษ คุณพจน์อานนท์เขา ว่าที่เอาชื่อไปอ้าง ไอ้ตรงจุดนี้นะที่ทำให้เขาดัง เหมือนกับเป็น คนหลอกลวงอะไรเงี้ยนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้ถือสาอะไรเพราะว่าน้องแบงค์นี่มันเป็นเหมือนเด็กพิเศษ แต่ค่อนข้างพูดรู้เรื่องนะพูดจารู้เรื่องหาเงินให้ย่าที่ติดเตียงนะฮะ แกก็พอเดินได้มั่งนะย่า แต่ว่าแกทำอะไรไม่ค่อยไหวจะมีรถเข็นวีลแชร์ อยู่กับย่าหาเงินให้ย่าซื้อบ้านให้ย่านะไอ้ครั้งสุดท้ายนี่ น้องแกบอกว่า จะหาเงิน 60,000 มาเพื่อมาผ่อนบ้าน ให้ย่าเพราะน้องแกซื้อบ้านใหม่ไว้อยู่ ก็ แม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะแต่พ่อไม่รู้ไปไหนนะผมก็ไม่รู้ว่ายังไง ตอนน้องตายก็เห็นแม่มาอยู่ครับ ก็เรื่องของเรื่องมันก็เกิดจากที่ ไปงานงานหนึ่ง เป็นงานเลี้ยงน่าจะเป็นงานเปิดร้านใหม่ ของใครสักคนนึงครับ ที่น้องเขา ถูกเชิญไป เขาก็ท้าให้กินเหล้า แบรนด์หนึ่งนะฮะ จะให้ ข่าวออกมานะจะให้ 30,000 อะไรเงี้ย น้องกระดกไปพอน้องกระดกไปก็ เหมือนกับเมาแล้วครับเมาแล้วก็นอนอย่างเดียวแล้ว คราวนี้ก็เหมือน หมดสติไปแล้วก็ไปเลยวูบไปเลย ก็เหล้าพวกนี้บางทีมันกินก่อนนะมัน ไม่ใช่ว่ากระดก ไปเยอะๆเลยมันไม่มีการระบายออก ของแอลกอฮอล์นะฮะ ขนาดคนกินเหล้าเก่งๆนะ เขายังแบบไม่กล้ากินอย่างนี้เลยกระดกทีเดียวผมเคยกินนะ ท้าเนี่ยแบนนึงเนี่ยหมด แต่เวลามันหายใจออกมามันหายใจลำบากมันจะพุ่ง มันทะลักมันจะพุ่ง เราอาศัยว่าเรากินเหล้าบ่อยๆ กินตั้งแต่ เด็กเนี่ย จบม.มัธยมเริ่มกินตั้งแต่มัธยมแล้ว ยันโตก็หยุดไปไอ้ช่วงที่อายุมากนะไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ นี่แหละครับมันร่างกายมันยังปรับเปลี่ยน ไม่ทัน ขนาดเรากิน แค่เหล้าเฉยๆเรายังจะเกือบจะตายเลย ก็เห็นเขา ช่องอื่นช่องที่เขาเชิญแบงค์เลสเตอร์ไปนี่เขาก็ ให้แบงค์เลสเตอร์กินอะไรพิเรนด้วย ครีมหล่อลื่นอย่างนี้ผมเห็นในภาพ อะไรที่มัน ไม่ควรมัน จริงๆพวกนี้ เห็นเขาเป็นตัวตลก เห็นเด็กน้องแบงค์เป็นตัวตลก จ้างอะไรมันก็ทำเดี๋ยวมันก็ทำ มันจะเอาเงินไปเลี้ยงย่า เด็กมันเคยน่าสงสารไงฮะ แต่ถึงว่ามันจะเป็นคนแบบ ในจอมันอาจจะดูเหมือนก้าวร้าวหน่อยเวลาเขาเอามันไปทำงานเนี่ย น้องแบงค์เนี่ย เขาก็ตบหัวเล่นมันมั่งมันก็ตบหัวเล่นเขามั่งถีบกันมั่ง ไอ้ช่องที่มันชอบขับรถนั่นก็เหมือนกันไอ้ที่ขับมอเตอร์ไซค์แล้วล้มนั่นแหละ แล้วไงก็พาน้องไป จริงพาไปมันต้องดูแล แต่มันก็ไม่ว่ากันหรอกครับบางที มันทำงานพวกนี้มันก็รู้กันอยู่ไงมันก็คุยกันอยู่แล้วแหละ มันก็มีการเตือนกันอยู่แล้วแหละ ผมว่านะ แต่บางทีไปงาน เราเจอคนอื่นไงเราก็ไม่อาจจะดูแลไม่ทั่ว แล้วน้องเขาเคยชินกับตรงนี้ไงกับการกินเลี้ยงการอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไง แต่ช่วงหลังๆผมก็เห็นนะคลิปออกมาก็ส่วนมากจะออกมาในแนวกินเลี้ยง นี่ครับ เหล้าเบียร์ ก็เหมือนเพื่อนผมที่ตายไปเนี่ยกินเบียร์เยอะเลยกินจนเป็นคอนี่บวมเป็นมะเร็ง ต้องเจาะสายยางกินอาหารใส่แพมเพิร์ส เพิ่งตายไปเนี่ย เพิ่งตายไปเกือบเดือนที่แล้ว เผาวัดสายไหมเนี่ยเผาใกล้บ้านผมผมยังไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ลำลูกกาไงผมมาอยู่สายไหม แต่เขาเอาศพมาเผาไว้สายไหมเขาอยู่ รักษาตัวอยู่ที่ภูมิพล ขนาดเลิกดูดบุหรี่เป็นสิบสิบปีแล้วยังเป็นเลยมะเร็ง ไอ้โรคพวกนี้ต้องถ้ายังไม่เป็นก็ต้องกินพวกไอ้ นมถั่วเหลืองฮะที่มันมีการต้านมะเร็งอะไรพวกนั้น กินไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าเป็นแล้วค่อยมาหาอาหารที่ ทำให้ไม่ก่อมะเร็งเนี่ย ก็กินไว้ก่อนให้มันมีความต้านทาน กับสิ่งพวกนี้ฮะร่างกายเรามันจะได้ต้านทานมันเป็นภูมิคุ้มกัน นี่แหละครับ คือผล ของการ ดื่มเหล้า ดื่มมันต้องเว้นช่องว่างด้วยต้องเว้นเวลาด้วยไม่ใช่ว่า ผมก็เคยกินนะเกือบตายพอกินไปรู้สึกว่าจะเดินไม่ไหวก็ ต้องหลับตาต้องพักผ่อนก่อน แล้วก็รีบกินน้ำเลยเอาน้ำนี่มากินให้มันจางให้มันจาง ถ้าปวดเยี่ยวได้ก็ปวดเลยเยี่ยวทิ้งเยี่ยวทิ้งไปเลย มันยังอยู่ในตัวเราอีกนานไงเพราะว่าเรากินแบบเพียวๆเยอะเลย นี่แหละครับ ผลของการกินเหล้า โดยไม่ยั้งคิด เพราะเด็กมันคงไม่รู้เลยครับ ถ้ามันรู้ข่าวรู้อะไรมั่งมันก็คงไม่กล้ากินหรอก ข่าวเมืองนอกก็มีเยอะแยะกิน เหล้าเพียวๆท้ากันเนี่ยลง ทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยครับ ตายมาหลายรายแล้ว อย่าว่าเลยว่าเราเลยครับกินแต่เหล้าเลยครับ เวลาคนเราอากาศหนาวอากาศร้อนเนี่ย ยังตายเลยนอนยังตายเลย เอาอะไรกับเหล้า <laughs> เนี่ยแล้วก็ย่าไม่รู้ใครจะดูแล รู้สึกย่ามีลูกชายอยู่ ลูกชายก็ต้องรับไปแต่ว่าเงินผ่อนบ้านจะทำไง บ้านเพิ่งซื้ออีก <laughs> แย่ทุกอย่างเลยคนหาเงินก็ตายไปเลย เนี่ยแล้วดูว่าใครจะช่วยบ้างเวลาทำคอนเทนต์กันเนี่ยดูว่าใครจะช่วยเหลือครอบครัวเขาบ้าง ดีแหละครับ ทำอะไรขาดสติยังคิดเวลาคุณไปท้าน้องเขาเนี่ย คุณเอาอะไรพิเรนพิเรนให้เขากินอีก เอาเงินยัดให้เขา ท้าเขากล้าไหมกล้ากินไหม ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องดีเลยครับเรื่องพวกนี้ ก็ให้คิดไว้ก่อนนะครับเป็นแง่คิด วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ อะไรที่คุยไปแล้วถ้าเกิดมัน ผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราคุยมันก็มีสองแง่สองง่าม สองด้าน ด้านชอบกับด้านไม่ชอบนะครับมันก็มีปนกันไป แต่เรา เล่าข่าวที่มันเพื่อความบันเทิงมันจะไม่ได้ เอาจริงจังอะไรมากไม่อยากให้ ฟังแล้วมันเครียดนะครับ เอาแบบสั้นๆได้สาระจบ เวลาคุยนานๆมันเบื่อน่าเบื่อ วันนี้ก็ขออภัยกราบลาเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ Let's go ฝากช่องชัดสายไหม ช่องชัด BKL ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ทำงานเท่านั้นครับที่จะทำให้เราไม่อดตาย สวัสดีครับขอบคุณครับ